เอองั้นก็เล่นไปเรื่อยๆก็ได้มั้งเดี๋ยวก็ได้ชุบเองอะ
แท็บบอกว่าอะไรวะ
เอออะไรวะ
แท็บบอกว่าคุยเรื่องอะไรกันวะ
Welcome to PUBG Mobile. Good luck, mates.
ไม่ครับไม่
ปิดแล้ว
เดี๋ยวไหนดีเนี่ย
เปิดไปแล้ว
เดี๋ยวบอมดีกว่า
คุณเต้ผมใส่ชุดแบบนี้ไปนะ เปลี่ยนเสื้อนะเป็นเสื้อตัวนี้
ไหนครับ อ๋อ
I won my last match.
เปลี่ยนแค่ แต่เสียดายแว่นมันไม่ได้ว่ะมันใส่แว่นไม่ได้
Awesome.
อันนี้ใส่รองเท้าเห็นนะปากันนี่
เท้าเบ เท้าเบฟกันนี่
เบฟเกนี่
We will be taking off soon. Be prepared.
เอ้ยผม
นึกว่าปลั๊กหายทุกที
ไปลงอันนี้ดีกว่าแคปการ์ดผมจะไปเอารถดาเซีย
แต่ก็ขับไปเอา
ฝากชุบด้วยนะ
ขับไปเอา
โอเค นี่บ้านหลังนี้เจ๊กนี่
เออ
มาเขียวอะ
เห็นอะไรละ ไอ้เหี้ยจะล่วงไหมวะเนี่ย ถ้าไม่ได้ผมชิ่งเลยนะจะไปเอารถดาเซีย
ออกไปเอา ไปเอาไปเอาเกิดใช่ไหม
ฮะไปเอารถดาเซียเลย
ไม่ไปเอารถ
เสี่ยงดวงดูว่าจะได้หรือเปล่า
อ๋อ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ไม่ได้หรอกโอ้ดาเซียมันไม่มี drop นะ
อุตส่าห์มีสกินอยู่
เออมันไม่มี drop นะ
อ่ะดาเซียเหรอ
ใช่ดาเซีย
มันมีให้เลือกเหรอ
ใช่เป็นลงรถมีรถ
อ๋อลงรถเก็ต
ลงรถที่เลือกได้
อ๋อ
มีตัวไหม ไม่น่ามีนะผมว่า
มี
เหี้ยเปิดยังไงวะ
มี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  มีครับมีครับมีครับ ลงตรงเกมเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีดาเซีย
เป็นเมืองของผม
โอเค
Help!
เหี้ยเลย
โอ้โห
โอเคโอเค
เอยเออผมก็ว่ามันไม่น่ามีนะ
มีมีมี
ไม่รถดาเซียเลยมันไม่มีด่านนี้กัน
มีบิ๊กฟุต มี UAC
นี่ไปชุบแถวนี้ได้ไหมเจ๊กชุบมาหน่อยเลยผมตายแล้ว
เออแป๊บนึงกำลังไป
I got supplies.
เดี๋ยวผมไม่มีนี่ด้วยดิ
ปั๊มไม่ได้
ลงมาได้ลูกซองแม่งเอ้ยเสียดาย
โอ้รอด
บอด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 
รอดยากจริง
สองตัวแล้วเจ๊กนี่ก่อนนี่ก่อน ตายนะตายนะ
ลงเต็มที่ไหมเมื่อกี้
อืมอาจจะเต็มนะแต่ผมเห็นสามอ่ะ ก็คิดว่าเต็มไปก่อนแล้วกัน
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ผมถอยนะ
เหี้ย
ไม่มีเกาะ
I'm recalling a teammate.
ไม่มีเกาะไง
Thanks.
พวกเฮียนี้ไม่ลงอีเวนต์กันเหรอวะ
ก็ตายไวไปมั้ง
โอ้ยคานไปโคตรไกลเลย
อยู่หน้าผม
มี
คานไปโคตรไกลเลยว่ะ
คนประมาณเนี้ย
มีคุณเสียใช่เกม
เดี๋ยวผมจัดการเองพี่
ฝากด้วยครับ เอาให้ล่วง
แจ็คโดนเรายิงอะ
บอท โดนยิงแบบไม่มีก่อ ถ้าเป็นคนผมตายไปแล้วไอ้เหี้ยสองตัวเลย คนไหมอะเกม อ๋อยิงเอาของ
ไม่ผมยิงกล่อง
แทบวิ่งออกมาหลังเมืองได้ไหมถ้าไม่ไหวอะผมลงไป
ได้ได้
อันนี้ได้ซ้ำไหมเนี่ย
ได้จำไม่ได้
Marked a location.
อยู่บ้านเดิม มันถือลูกซอง
เนินบัง ผมอ้อมซ้าย อ๋อแจ็คอยู่ไกลเสาชุบเนาะ มาละมาละ
Help!
โอ้โหเสียดาย
Awesome.
สวยดิ
อนุญาตให้ตายคนละครั้งครับ
มันชุบใช่ไหม
ไม่แน่ใจอ่ะผมยิงสักนกกระสุน
ได้ไหม
เฮ้ยอยู่นี่
Watch out!
หมดแล้วมั้งเนี่ย
สวยครับ
หมดแล้วใช่ไหม
ไม่หมดไม่หมด
Awesome.
สวย
เอ้า
เล่นเลยเล่นเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลย
เช็คชุบเลย
ชุบอยู่
I'm recalling a teammate. Thanks.
โอ้โหโทษที
คุณเต้ออกได้ไหมอ่ะ
โอเค
Awesome.
เก็บหมดละเหลือต้นเก็บไปสามมั้งไม่รู้ดิผมถอยก่อน
เฮ้ยมันก็ต้องมาเสาดิ
เดี๋ยวผมไปช่วย มันต่อยตัวนั้น
เอ่อ แทบปาหมดได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยิงไปสามละมืออีกตัวหนึ่ง
ไม่หาเลยหาเลยหาเลยเดี๋ยวมันชุบ
โอเค ไอ้
อ๋อ
ไอ้ตัวที่ผมยิงอ่ะยังไม่ได้คิวเลยอ๋อมันน่าจะชุบเสร็จอ่ะ
อ๋อมันชุบเสร็จแล้วผมซ้ำเฮ้ยผม
อ๋อ
ระวังหิมะ
เล่นมันเป็นอะไรมาเนี่ย
ผมน่าจะผ่าน quest แล้วเนี่ยชุบเสร็จ
คืออะไร
เฮ้ย เดี๋ยวมึงเคยยิงปืนอะไรวะ
อีมะอีมะพี่ผมยิง
โอ้
Marked a location.
ไปด้วยไปด้วย
ไปซื้อของแคปคัดเลยนะ
แต่ไม่น่ามีคนหรอกแถบกลางเพราะว่าเมื่อกี้งั้นผมขี่รถสวนมาผมโดนล่วงผมล่วงอะ
ไปกันไปกัน โอ้ไม่ไอ้อันเดอร์
มีคุณสามเรือนะ
เอาไป
ดูเลย
มาเอาเกมมาคูสีป่ะ
เอามากันเลย
ปีเดือนเดือนเอาบ้างไหม
เนี่ยคุณสิ
ทิ้งไปแล้วเห็นนะ
เออ
ใครมีเหรียญเหลือบ้าง
เนี่ยเลยสาม
ไม่มีเลย
I got supplies.
เออ
อ่ะเงิน
โอ้
เอาหกบาท
บาทสองบาท โอเค
อ่ะ
โอ้ได้คูณหกพอดีเลยเจ๋วเลย
อ่ะ 20
เจอคุณดก
เฮ้ยมีคูณหกเหลือแท็บคูณหกแท็บ
โอ้ขอบคุณครับ
I got supplies.
อืมไม่ทันแล้วถือแล้ว
แต่ป่ะ
ผมเพิ่ง อ๋อ ผมทิ้งคูณหกใช้คูณสามครับ
อ๋อ ผมจะเอามันใส่สไนไปเลย
เฮ้ยผมมีไม่มียาใหญ่เลยว่ะ
ผมทิ้งในเมืองเมื่อกี้
เฮ้ยมันดิ่งเรียกอ่ะ แต่ไปตักแป้งดิ
ไม่เห็น
เอ้า ร่วงเลย
มีเกาะซ้ำเลย
โอ้ย
Marked a location.
ยาหมดนี่หว่า ใครมียาขอยาก้อนเลย
ที่ผมมี
ใช่ที่ผมเองได้นะ
ขอก้อนหนึ่งขอก้อนหนึ่ง
ผมมีสองก้อนเอง
นี่เจ๊กตรงนี้มีสองก้อน
I got supplies.
โอเคโอเคโอเค คุณเต้เอารถไปด้วยนะคุณเต้
เดี๋ยวเช็คของที่ผม
ได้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 
เดี๋ยวผมขึ้นไปบนดาดฟ้า
เราดูวงก่อนนะไปไหน
น่าจะแคปการ์ด power plant ด้วยเหรอ เฮ้ย airdrop power plant
Marked a location.
เกมได้ไหม
แบบไป ไปเปิดมีคูณแปด
เนี่ยฟู
อ๋อ
ให้เอาเลยเกาะผม สามหมดแล้ว
ผมเกาะตันละ
อุ้ย airdrop ว่ะ
เฮ้ยมีไอ้ดับ
AW อ่ะ
อุ้ย airdrop ว่ะ
มันมีตัวโดดตรงนี้มีตัวโดดตรงนี้
Marked a location.
หลังบ้านหลังบ้าน
อ๋อ ใกล้สองชุบเลย
เสาชุบมีเสาชุบมี
ต่อชุบยิงกัน
เดี๋ยวชิดบ้านก่อนชิดบ้านก่อน
ไม่รู้มันโดดหลังคาหรือเปล่านะผมเป็นหลังบ้านอ่ะ
ไม่แหลกจังวะแหลกไหมมีใครแหลกไหม
ไม่เท่าไหร่ เฮ้ยมีคนเกมหลังเกมหลังเกมหลังเกม
Marked a location.
ตรงไหนอะ
ไงวะ
ตรงบ้านฟ้าเลยบ้านฟ้าเลยสองชั้นอ่ะ
บ้าน
Help! Marked a location.
อ๋อ สวย ผมนึกว่าหลังไหนวะ
อ๋อมันบังนิดนะ ผมก็
ไอตัวโดดใหม่นี่เลยการลงล่างแล้ว
ใช่ใช่
บ้านชุบผมยิงตายเลยนะเมื่อกี้
Awesome.
ใครจะทำ quest ชุบไหมอะมาชุบดิ
ครับชุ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 บ มาแล้ว
โอ้ยมีคนสตาร์ทรถเหรอ
เตะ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 
อ๋อ ใช่
นานๆเจอนานๆเจอคูเป้
Thank you.
อืม
บ้านที่ของ
ผมแคมป์บ้านเลยว่ะโล่งจัดเลย
เฮียกระตุกว่ะแหลกอะ ไม่ใช่แบบกระตุกกึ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 กนะมันวิ่งแบบหน่วงๆอะ เฮ้ยเหลือ6ตัวเอ้ยเหลือ5ตัว
เนี่ยคนเพิ่ม
อยู่แถวบ้านซื้อของอ่ะ
หาไม่เจอครับ
ผม
Watch out!
อยู่แถวเนินไหม
ดูสั่งบ้านน้ำอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีรอยล้อใครขี่กวางอินเดียไหมเนี่ย รอรถ
ใช่ใช่ถ้ากวางเรนเดียร์จะมีรอยรถรอยล้อ
Help!
โหตายเองว่ะ
ข้ามมาข้ามมาครับ ปิดประตูครับปิดประตู เดี๋ยวมาปาระเบิดมา
โอ้ไม่ได้เลย
Thank you.
บ้านชุบยังมีอยู่บ้านชุบยังมีอยู่
วันโดนหลังเข้า
มีคนชิดมีคนชิด
แป๊บนะไม่เห็นว่ะ
หลังกำแพง
Help!
โอ้โหลูกซองว่ะ
เฮ้ย
เลย
โอ้โห
โอ้โห
บ้านซื้อของแถวบ้านซื้อของ
นัดเดียวนอนเลย
Help!
โอ้โหสแนปเรียบร้อย
สวย
ชุบเลยชุบเลยดูให้ดูให้
โอ้ยเข้าบ้านกันเลยไหม
ออกนะ
คุณเต้คุณเกมดูตัวผมหน่อย
เขามั่ว เขามั่วซั่วไม่ได้ไม่เห็นนะ
มันอยู่เนินหน้าน่ะ
Thank you.
เนินร้านค้า
เดี๋ยวผมปาขับรถไปเลย
เหลือสองตัว นี่แหละสโมก
มันสโมกแล้ว
สโมกเลยนะ
Watch out!
เล่นบ้านเล่นสามแยกกับ
เจ๊กอยู่กลางวงเลย
เล่นสามแยกนี้ตัวนึงก็ได้นะ
อยู่ได้มั้ย
Marked a location.
แล้วก็เล่นเนินนี้ตัวนึงก็ได้ เนี่ย
Marked a location.
มันยิงคอร์สได้ เจอละ หิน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  หินนี้หินนี้เนินนี้เนินนี้
Marked a location.
เห็นตัวเดียวนะอีกตัวหนึ่งไม่เห็นนะ ไว้ก็หน่อยไว้เฮีย
ยิงดักไปเลยเจ๊ก
เฮียล่วง
ปาสโมกมา
ผมอยู่กลางวงเลยอะ ออกซ้ายออกซ้าย อีกตัวหนึ่งไม่เห็นว่ะ
อยู่ต้นไม้เนี่ย
Watch out!
อยู่ต้นไม้
คุณเต้ระวังขวาสโมกขวานะครับ เอาเหลือตัวเดียวเนี่ย
ที่ตัวหาไม่เจอ งูกันหมด
We're the best.
ก็จะเอาไปลูกซองไป
Victory belongs to us.
ยิงมันเมื่อกี้ เปลี่ยนปืน เอออีกจะหน่อย
โอ้ตัวนี้มันมีเนินลงไปเล่นได้
อืม
ใช่ มันปาสโมกปิดข้างกันเมื่อกี้
โหถ้าไม่มีเนินนี่คือแบบ
เละอะ
เมื่อกี้ผมไม่ได้อยู่ชั้นสามไง ถ้าอยู่ชั้นสามอาจจะได้ยิงก็ได้